สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านช่างจิ๋วอีกแล้วนะครับวันนี้จะมี เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านที่ เปลี่ยนซีลเปลี่ยน O-ring ทั้งหมดแล้วยังมีปัญหา แฮลิฟไม่ขึ้นนะครับวันนี้จะเป็นตัวอย่างเป็นแฮลิฟรุ่นนี้นะครับ ที่มีชุดวาล์วอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นชุดวาล์วบวกกับชุดเปิดปิดเลยนะครับ ก็หลายๆท่านอาจจะเปลี่ยนซีลเปลี่ยน O-ring ครบหมดแล้วแต่ยังมีปัญหาไม่ขึ้นนะครับมันยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่หลายๆท่านอาจจะมองข้ามและอาจจะลืมไปก็คือไส้ในนี้นะครับ ให้ถอดมาเลยเอาอันนี้ปากแบนนะครับไขออกมานะครับ ไขออกมา ด้านในนะครับจะมีสปริงมีเดือยนะครับและยังมีปลอกนะครับ ตัวนี้จะเอาไม่ออกครับจะเอาออกยากก็ใช้วิธีครับ หาเหล็กนะครับ ที่มันพอดีกับรูด้านในจะมีรูนะครับ กระทุ้งออกมาเลย ค่อยๆกระทุ้งออกมานะครับ ระวังจะหลุดหายนะครับ พอกระทุ้งออกมาเสร็จนะครับด้านในจะมีปลอกตัวนี้และมีลูกปืนอีกตัวหนึ่ง นี่แหละครับจุดนี้ครับที่สำคัญที่ต้องเปลี่ยนด้วยเพราะบางทีอยู่ข้างในนะครับหลายท่านไม่เห็น ตัวนี้ก็ ถ้าไม่เปลี่ยนอาจจะทำให้ไม่ขึ้นได้นะครับ มีส่วนเหมือนกันเพราะเป็นการไอตัวนี้จะกักน้ำมันอยู่ในห้อง ลูกดูดลูกดันนะครับ ถ้าของใครมีแม่แรงประมาณนี้ก็อย่าลืมตรวจเช็คชุดวาล์วแบบนี้ด้วยนะครับข้างในนี้นะครับเปลี่ยน O-ring เปลี่ยน ซีลด้านในนี้ใหม่หมดนะครับแล้วก็ถึงจะใส่กลับเข้าไปนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ